อ่ะเรามาดูโจทย์ข้อนี้ในเรื่องของ fluid นะคะfluid pressure โจทย์ข้อนี้ เขาให้หาความสูง ให้หาความสูงเนาะ ซึ่งเขาให้ในส่วนพวกนี้มาหมดละ ก็คือส่วนความลึกเข้าไป อันเนี้ยลึกเข้าไป 1.5 เมตร เนาะลึกเข้าไปก็คือหมายความว่าลึกเข้าไปจากตรงนี้เข้าไป แล้วอันนี้จากตรงนี้สูง 2 เมตรนะ ตรงนี้สูง 3 เมตร จากมาถึงตรงเนี้ยสูง 3 จากมาถึงตรงเนี้ยสูง 2 ทีนี้ย้อนกลับมาในเรื่องนี้ก่อน เขาพูดถึงเรื่อง pressure พูดถึงเรื่อง fluid มันจะต้องพูดถึงเรื่อง pressure หรือความดัน อาจารย์บอกแล้วว่า ในรูปแบบของความดันอะ ความดันเนี่ย ถ้ายิ่งลึกจะยิ่งมีความดันมาก จำไอเรือไททานิกอะไรอะไรอะไรนะที่มันลงไปดูไททานิกอะลักษณะแบบนั้นแหละที่มันแตกสลายเพราะว่ามันเจอแรงดันเยอะๆมันยิ่งลงไปลึกๆอะมันยิ่งเจอความดันเยอะๆแล้วมันก็ยิ่งอัดแรงอัดเข้าไปเนาะอาจจะไม่พูดถึงตรงนั้นละกันแต่ทีนี้เราดูขอบตรงนี้สีเขียวของอาจารย์ตรงนี้ถ้าเป็นพื้นน้ำอะ พื้นน้ำเนี่ยความดันเป็นศูนย์ เพราะอะไรเราไล่จากความสูงไงเรายังจำสูตรนี้ได้นะ P เท่ากับ rho G Z ใช้ Z ก็ได้จริงๆอ่ะอันมักท่องว่า P เท่ากับ rho G H rho G H นะคะซึ่งมาจากอะไร เราอย่าลืมนะสูตรต้องใช้สูตรในนี้นะสูตรที่อาจารย์เอามาเสริมให้เพื่อย้อนกลับไปในเรื่องที่ตอนที่เราเรียนมัธยมตอนที่เราเรียนฟิสิกส์อาจารย์ย้อนกลับไปให้เฉยๆแต่เหนือสิ่งอื่นใดเราจะใช้สูตรตามในนี้เนาะ มันจะได้ตรงคอนเซปต์ของอาจารย์คนที่ออกข้อสอบ นะคะอ่ะเรากลับมาที่สูตรของเราสูตรของเราก็คือ P เท่ากับ rho G Z ทีนี้อาจารย์จะบอกว่าในส่วนของการเกิดความดันอะ ทำไมมันเป็นลักษณะของสามเหลี่ยมแบบนี้หมายความว่าตรงนี้ความดันเป็นศูนย์ ความดันตรงนี้ก็คือน้ำที่มันดันกับผนังตรงนี้ นะคะ ยิ่งมันลึกเท่าไหร่แรงดันน้ำจะยิ่งแบบ อัด เขาเรียกว่าเขื่อนหรือไอ้ผนังกั้นตรงเนี้ยยิ่งเยอะขึ้นมันก็เลยอยู่ในรูปแบบแบบนี้เป็นสามเหลี่ยม นะคะเอาแบบนี้ก่อนดังนั้น เราจะมาพิจารณาอยู่2ส่วน เราจะมาพิจารณาอยู่2ส่วนก็คือความดันจุด A กับความดันที่จุด B แน่นอนความดันตรงจุด A ก็คือตรงนี้ ความดันจุด A ความดันจุด B หาที่ความดันจุด A ก่อน ความดันจุด A โร G Z โรของน้ำเขาบอกอยู่แล้ว โรคืออะไรนะ โรคือความหนาแน่นของน้ำ ทีนี้น้ำหรือของเหลวแต่ละแบบเนี่ยมีความหนาแน่นที่ต่างกัน อาจารย์ไม่พูดถึงความเจาะลึกรายละเอียดของมันละ เราเรียนผ่านมาละนะคะ น้ำ น้ำมัน น้ำทะเล น้ำจืด น้ำกร่อย พวกนี้จะมีโลที่ไม่เท่ากัน เนาะ ดังนั้นอันนี้เขาบอกว่ามันเป็นน้ำที่มันมีโรความหนาแน่นเท่ากับ 1,000 กิโลกรัม per เมตรกำลัง3คูณกับ G G เรายังใช้อยู่ที่ 9.81 ทีนี้ความสูงของ A คำว่าความสูงหรือ Z เนี่ยวัดยังไง เราจะวัดจากพื้นผิวระดับน้ำเนี่ยลงไป นะคะ แสดงว่าดังนั้นตรงนี้ก็คือ 2 เมตร นะคะ ตรงนี้คือ 2 เมตร เราก็จะได้ แรงดันน้ำที่จุด A แล้วแรงดันน้ำตรงจุด B ล่ะ มันคือแรงดันน้ำที่กระทำกับผนังนะพวกเรา มันคืออีแรงดันพวกนี้มันกระทำกับผนังตรงนี้ ซึ่งมันจะไล่ระดับจากความลึกอะ ถ้าแบบตื้นๆน่ะ ที่วัดจากระดับผิวน้ำอะนะคะ ความดันมันจะน้อยกว่าที่อยู่ข้างล่าง โอเคไหมนะคะ โอเคนะ ดังนั้นตัวข้างล่างหาได้จาก 1,000 คูณ 9.81 แล้วก็คูณ 5 อาจารย์ทำไมไม่คูณ 3 อ่ะเขาถามที่จุด B นี่ เมื่อกี้เราหา A แล้วนี่ ไม่ เราต้องวัดจากระดับพื้นผิวน้ำลงมา มันถึงจะเป็นค่าความดันที่แท้จริง นะคะ โอเคไหม ดังนั้นเราได้จุด A เราได้จุด B จากนั้นนะคะ เราจะมาไล่เลียงหาต่อ ทีนี้ ไอ้ที่เราหาได้เนี่ย มันคือแรงหนึ่งเส้น กลับมาเรื่องนั้นอีกแล้วนะ มันคือแค่แรงหนึ่งเส้นตรงนั้นน่ะ มันคืออีเส้นอย่างเงี้ย นะคะ เราหาตรงจุด A เราหาตรงจุด B ตรงพื้นผิวอะ แค่นั้น แต่เราอย่าลืมว่า มันกินพื้นที่ลึกเข้าไปอีก คำว่าลึกเข้าไปจากตรงเนี้ย ลึกเข้าไปอีก งงไหม อย่างเช่นตรงเนี้ย ไอ้พื้นผิวเนี่ย หนึ่งเส้นเนี่ย มันคือแค่พื้นผิวตรงเนี้ย ที่มันกระทำไป หนึ่งเส้น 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 แต่เราอย่าลืมว่าอีหนึ่งเส้นเนี่ย สมมติอันเนี้ยเรามองเป็นเขื่อน และน้ำอยู่ตรงเนี้ย แรงดันน้ำเข้าไป อันเนี้ยมันคือหนึ่งเส้นแค่ตรงนี้ ที่เราหาได้เนี่ย อีเนี่ย 1เส้นที่จุด A 1เส้นที่จุด B แต่เราอย่าลืมว่าอีผนังนั้นน่ะมันโดนเป็นยังไงคะ มันลึกเข้าไปอีก 1.5 ไง แสดงว่าอีก1เส้นเนี่ยมันก็1เส้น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 เรียงตามพื้นที่ 1.5 เมตรเข้ามา ดังนั้นหมายความว่าอีตรงเนี้ยมันเลยจะต้อง เอา B เนี่ยไปคูณกับแรงดันน้ำที่กระทำกับพื้นผนัง คำว่า B ตรงนี้ก็คือความลึกของมัน ลึกเข้าไปเท่าไหร่ นะคะ ไล่แค่นี้ก่อน จากนั้นเราจะไปหาแรงลัพธ์นะคะ ไปหาแรงลัพธ์จากตรงนี้เราก็จะได้ว่า1ส่วน2 1ส่วน2ทำไมเป็น1ส่วน2จำได้ไหมมันเป็นสามเหลี่ยมไง1 2คูณฐานคูณสูง ดังนั้นในส่วนของตรงนี้3ตรงนี้คืออะไรก็คือระยะจากตรงนี้ วัดจาก A ลงมา B นะคะวัดจาก A ลงมา B บวกกับ 29.43 คูณกับ 29.43 บวก 73.6 มาจากไหน แบบนี้สิ่งที่เขาถามอ่ะเขาถามแรงลัพธ์ตรงจุดเนี้ย เราต้องการที่จะหาแรงลัพธ์ จริงๆอ่ะอาจารย์ว่าเราอ่ะจะต้องเรียนในเรื่องของแรงกระจายก่อนเนาะแต่ว่าเขาไม่ให้เราเรียน จริงๆมันจะต้องเรียนในเรื่องเนื้อหาของแรงกระจายอ่ะที่มันมีแรงกระจายเยอะๆแล้วก็รวมกันเหลือแรงเดียวอ่ะเราจะได้เรียนในกลศาสตร์วัสดุแต่อันเนี้ยเราไม่มี ก็ต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่อ่ะความหมายก็คืออันเนี้ยถ้าเรามองแบบเนี้ยมันคือแรงกระจายเนาะซึ่งเราไม่รู้มันมีแรงหนึ่งเส้นเนี่ยมันมีกี่เส้น ความหมายของอาจารย์อย่างนี้อันเนี้ยมันคือแค่หนึ่งเส้น แรงดันแค่หนึ่งเส้นแต่มันกินพื้นที่ตรงนั้นไป 1.5 ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันมี 19.62 เนี่ยกี่เส้น เราไม่รู้แต่มันกระจายไปอยู่เราต้องรวมให้เป็นหนึ่งแรงเดียวเลยเป็นแรงลัพธ์ของมันเราไม่รู้มันมีกี่หมื่นเส้นก็ไม่รู้อีแรงเนี้ยอีเนี้ยไอเนี้ยกี่หมื่นกี่ล้านเส้นกี่พันกี่อะไรเส้นเราไม่รู้ แต่เราจะมาทำการหาเป็นแรงลัพธ์ โดยเราจะใช้สูตร1ส่วน2คูณฐานคูณสูงเนี่ยแหละ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงฐานมันก็คืออะไร จริงๆมันก็คืออย่างนี้นะเนาะจริงๆคืออย่างเงี้ยสามเหลี่ยมพวกเรา ฐานคูณสูงอันนี้คือฐาน อันนี้ก็จะกลายเป็นสูง นะคะ มันจะเป็นในลักษณะแบบนี้ ดังนั้นเราอย่าลืมคำว่าฐานตรงนี้ คำว่าฐานตรงนี้มันก็จะต้องรวมเอาที่จุด A กับจุด B รวมกัน แรงดันน้ำที่จุด A กับจุด B รวมกันทั้งหมด ใช่ไหมคะ มันก็จะได้2จุดนี้ขึ้นมา ดังนั้นอันเนี้ย FR ตรงเนี้ยจะเท่ากับ 154.5 กิโลนิวตัน คือเป็นแรงรับรวมของทั้งหมดอะจากอีกก้อนเนี้ยที่มันมีหลายๆเส้นตรงเนี้ยรวมกลายไปเป็น1แรงตรงนี้ นะคะ แล้วถามว่าอะแล้วดังนั้นอะความสูงจากจุด B อะขึ้นไปยังแรงรับอะเป็นเท่าไหร่ ดังนั้นนะคะ ความสูง จาก จุด B ไปยังแรงรับ เท่ากับเท่าไหร่ เราก็สามารถหาได้จากสูตรที่ว่าเห็นไหมตรงนี้จะกลายเป็น1ส่วน3ไล่เรียงเป็น1ส่วน3คูณกับก้อนนี้เนาะ อันนี้จะเป็น W บน W ล่างหารด้วย W บนบวกด้วย W ล่าง นะคะคูณ3ตรงนี้คือ3เมตรสูงที่3เมตร เนาะ ดังนั้นหมายความว่าค่าที่เราได้ 1.29 เนี่ยหมายความว่ามันขึ้นมาจากตรงนี้ขึ้นจากพื้นขึ้นมาเป็น 1.29 นะ 1.29 เมตร ดังนั้นถ้าอาจารย์ถามกลับคืนไปว่า อาจารย์ถามกลับคืนไปว่า FR มันอยู่ลึกลงไป จากพื้นผิวน้ำ เป็นระยะกี่เมตร หาได้ยังไง
เอา129เมตร
เอา หาไงอะ คณิตศาสตร์ หายังไงคะ อาจารย์อยากทราบว่าอีเนี้ยอีแรงรับ R ตรงเนี้ย มันอยู่ลึกลงไปอะ ที่ระยะเท่าไหร่จากพื้นผิว หายังไงคะ เราก็เอาพื้นที่ทั้งหมดนี้แหละ เท่าไหร่ แล้วก็ไปลบจาก 1.29 ตรงนี้ มันก็จะได้ระยะนี้ขึ้นมา โอเคเนาะ โอเค